เอา ต้อง แสดงความเคารพผู้บังคับกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา ต้องได้ระวัง ปัญญา พุทธ ยกอก อึบ ครับผมร้อยเอกศิริโรจน์ดวงบูเป็นผู้บังคับกองร้อยปฏิบัติการจิตวิทยาเฉพาะกิจได้นำกำลังพล มาทำการตรวจสภาพความพร้อมรบการฝึกเป็นหน่วยปฏิบัติการจิตวิทยาระดับกองร้อยประจำปีงบประมาณ 2567 มีจำนวน 97 นายครับ
ตรวจ อาวุธ
โอ้ย
สวัสดีครับ เสียงที่ท่านได้ยินณขณะนี้เป็นเสียงจากชุดปฏิบัติการจิตวิทยาเฉพาะกิจที่ 23
Bad boys, what you want, what you want, what you gonna do when Sheriff John Brown come for you? Tell me what you wanna do, what you gonna do?